สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Toyota Revo Rocco 2020 นะครับ ติดตั้งยางรองเท้า 5D นะครับ เป็นยางรองเท้ารุ่นใหม่นะฮะดำด้ายแดง เราจะเห็นว่าเป็นยางปูพื้นเต็มคันนะครับดำด้ายแดงแบบนี้เลยนะครับ ตัดเย็บเข้ารูปนะฮะ เราจะเห็นว่าแตกต่างนะครับ ความแตกต่างจากยางปูพื้นทั่วไปกับยางปูพื้นเข้ารูปนะฮะ อันนี้ตัดหลบเข้าไปถึงด้านในเลยนะครับ ตัดเว้า หลบนะครับ ขาเบาะแล้วก็ตัวอุปกรณ์ควบคุมรถนะครับ ภายในรถนะฮะ นี่สำหรับด้านหลังนะครับกระโครงยาวค่อมกลางนะฮะ ไปถึงฝั่งด้านซ้ายมือเลยนะครับ งานสวยๆฮะวัสดุดีๆหนาๆครับ มีความคงทนสูงนะครับ เป็นมาตรฐานอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับ นี่ครับสำหรับคนที่ชอบชิ้นเดียวนะด้านหลังนี่เป็นชิ้นเดียวนะฮะ ซ้ายไปขวานี่ขวาไปซ้ายชิ้นเดียวเลยนะครับ มีด้านหน้าที่แยกแต่เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันครับ สำหรับด้านหน้าเราจะเห็นว่าเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูนะฮะ นี่ครับ ปูเต็มเลยนะฮะเก็บงานเรียบร้อยนะฮะ แบบนี้เลยนะครับ ดูต่อฝั่งซ้ายมือครับ สำหรับฝั่งซ้ายมือเป็นแบบนี้ฮะเก็บงานเรียบร้อยนะครับผนังด้านโค้งด้านข้างเก็บครบเลยนะฮะ ลงมาถึงด้านข้างนี้ด้วยนะฮะด้านข้างเบาะแบบนี้เลยนะครับ พี่น้องท่านใดที่ใช้ Toyota Revo Rocco ตัวใหม่อยู่นะ 2020 สนใจที่จะปูพื้นนะครับด้วยดำด้ายแดงนะครับเป็นยางรองเท้า 5D แบบนี้นะครับสอบถามเพิ่มเติมได้ในช่องทาง YouTube นะครับหรือที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ โทรได้ที่เบอร์ 0819537181 ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ